ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีสองท่านครับ แม่แม่พ่อพ่อรับชมอยู่ครับ ครับยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ทั้งสองท่านเข้ามาทันแรกครับ สะดวกก็แวะทักทายพูดคุยเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แม่แม่พ่อพ่อทุกท่านครับผม ครับสวัสดีนะครับ แม่แม่พ่อพ่อทุกท่านยามบ่ายครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ได้กำหนดได้เวลานะครับ ยามบ่ายครับผมนะครับ วันนี้ก็มาเปิดไลฟ์เหมือนเดิมครับ แม่แม่พ่อพ่อครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับผม เข้ามาแล้วก็ทักทายพูดคุยเป็นกำลังใจด้วยครับผม ครับยินดีต้อนรับครับ ขอบคุณนะครับ ท่านแม่แม่พ่อพ่อทุกท่านยามบ่ายครับ ผมวันนี้ก็ตรงกับวันพุธครับ วันนี้ก็นะครับ แม่กับลูกก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ ด้วยกันรักกันมากมีความสุขนะครับ ในครอบครัวครับ ขอบคุณนะครับ แม่แม่พ่อพ่อมาให้กำลังใจทุกท่านครับผม นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ครับยินดีต้อนรับครับผม ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านแม่แม่พ่อพ่อทุกท่านครับ เข้ามาแล้วก็ทักทายพูดคุยเป็นกำลังใจได้ครับผม ขอบพระคุณนะครับ เข้ามาแล้วก็ได้กดไลค์5ไลค์ครับผม ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งได้ผ่านไปผ่านมาและมากดไลค์เปิดเป็นกำลังใจ นะครับ เปิดการมองเห็นนะครับ ก็ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับ แม่แม่พ่อพ่อครับ ยามบ่ายครับผมเนาะนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เกือบจะบ่ายสองแล้วนะครับผมเหลือไม่กี่นาทีครับผมเหลือประมาณ3 นาทีแล้วก็บ่ายสองแล้วนะครับผมก็ยามบ่ายครับ ฝากทุกท่านดูแลสุขภาพทานข้าวทานปลา ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ครับสวัสดีนะครับ10ท่านครับแม่แม่พ่อพ่อรับชมแวะเข้ามาใหม่ครับผม ยินดีต้อนรับครับ ครับขอบพระคุณนะครับ แม่แม่พ่อพ่อทุกท่านครับ รับชมให้กำลังใจครับผม ครับนะครับ ก็เด็กหญิงเด็กถังถังนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ท่านแม่มิตรครับ ผมสวัสดีนะครับ แม่มิตรครับ ผมก็สวัสดีครับตา ยายนะครับ ลูกอ้วนวันนี้ แม่ลูกกินอะไรเนาะค่ะครับได้วันนี้นะครับได้ไปตัดหญ้านะครับใน ข้างๆบ้าน แล้วก็เอามาให้ครับผมวันนี้นะครับเป็นหญ้าธรรมชาติครับแม่มิตรครับผมนะครับก็มีนะครับ หญ้าที่เกิดนะครับตามพื้นนะครับใช้เครื่องตัดหญ้านะครับแล้วก็มาใส่กะละมังนะครับ <laughs> ครับผมก็นะครับผมเนาะครับมาทัน สดพอดีครับผมนะครับขอบคุณนะครับแม่และทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณท่านแม่มิตรนะครับผมเป็นกำลังใจนะครับมาทักทายครับผมครับแม่อ้อมครับสวัสดีนะครับผมนะครับก็สวัสดีครับ ตาไสวนะครับแม่มิตรครับสวัสดีนะครับแม่อ้อมครับผมขอบคุณนะครับแม่อ้อมครับผมเป็นกำลังใจอยู่นะครับวันนี้ก็ มีผลไม้นะครับผมมีผลไม้นะครับ30ตะกร้าครับผมนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมมีผลไม้นะครับเป็นแตงนะครับและ แตงสดและก็แตงนึ่งนะครับ และกล้วยครับผมก็มีนะครับ30ตะกร้าครับผมนะครับขอบคุณนะครับแม่มิตรครับผมก็สวัสดีครับคุณอ้อมนะครับจากท่านแม่มิตรครับผมก็ทำไมนะครับยายคำมูลไม่มี กาละมัง ครับ ท่านแม่อ้อมครับผมวันนี้นะครับคือนะครับกะละมังไม่พอครับนะครับก็เลยใช้นะครับ พื้นไปเลยนะครับผม <laughs> ครับแม่อ้อมครับผมก็ไม่เป็นไรเนาะครับผมนะครับวันนี้ก็เพราะว่ากะละมังไม่เพียงพอครับผมก็เลยว่า ให้กินในพื้นนะครับก็เทให้ลูกนะครับในกะละมังครับผมนะครับขอบคุณนะครับ ท่านแม่อ้อมครับท่านแม่มิตรด้วยนะครับผมและท่านน้องยูครับนะครับก็สวัสดีครับคุณตานะครับแม่มิตรพี่อ้อมนะครับจากท่านน้องยูมะครับผมก็นะครับขอบคุณนะครับผมก็สวัสดีครับน้องยูมะ จากท่านแม่มิตรครับขอบคุณนะครับแม่ๆนะครับมาให้กำลังใจครับผมขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกท่านเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยครับ นะครับก็ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผม ครับสวัสดีนะครับผมนะครับก็สวัสดีค่ะนะครับแม่แม่รอบห้องขาครับสวัสดีนะครับท่านแม่ วัชรวดีครับผมนะครับขอบคุณนะครับแม่มาให้กำลังใจครับผมยินดีต้อนรับครับนะครับขอบคุณนะครับท่านแม่ นะครับวัชรีด้วยนะครับผมนะครับเป็นกำลังใจครับผมก็เล็บนะครับทำหญ้า ทำหญ้านะครับอันไหนสีเขียวกว่ากันคะครับผม <laughs> ครับก็ <laughs> เล็บนะครับสีเขียวกว่านะครับน้องอยู่ครับผมนะครับ <laughs> นะครับก็ทายาครับผมเนาะนะครับก็เลยเหมือนกันครับผมเนาะ <laughs> นะครับก็สวัสดีค่ะนะครับ คุณแม่ยาหยีครับเนาะนะครับแม่ยาหยีครับผมขอบคุณนะครับท่านคุณแม่นะครับเป็นกำลังใจอยู่นะครับผมก็สวัสดีครับคุณยาหยีนะครับผม จากท่านคุณแม่นะครับจากท่านน้องอยู่ครับผมก็สวัสดีค่ะ คุณยาหยีนะครับจากท่านคุณแม่มิตรครับผมครับแม่มิตรนะครับผมทานข้าวหรือยังครับน้องอยู่นะครับแม่อ้อมนะครับคุณแม่วัชราวดีครับผมนะครับ ก็ทานข้าวหรือยังเนาะครับนะครับก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมนะครับก็ นะครับ นี่ครับผมวันนี้นะครับสองสาวกินฮานามิหรือยังคะ วันนี้นะครับฮานามินะไม่มีนะครับแม่อ้อมครับผมวันนี้นะครับฮานามิไม่มีครับผมทั้งทาเล็บ สวยมาก <laughs> ครับคุณแม่นะครับคุณถังนะครับก็ทาเล็บนะครับทุกวันเลยครับผม เนาะเพราะว่านะครับต้องใช้นะครับยานะครับ กัน เชื้อแบคทีเรียด้วยครับผมก็สีเขียวเหนียว ซับใช่ไหมคะถัง <laughs> ครับคุณแม่ครับผมเนาะนะครับก็ <laughs> อย่างนี้แหละครับผมก็ บ้านคำอ้วนยังมีเสียงอยู่ไหมคะครับผม <laughs> ครับน้องอยู่ครับมีเสียงอยู่นะครับถ้าหญ้าหมดนะครับก็มีเสียงอยู่เหมือนเดิมครับทานเรียบร้อย ค่ะขอบคุณนะครับได้ทานข้าวแล้วครับดีใจด้วยครับผมจะได้มีเรี่ยวมีแรงนะครับตั้งใจทำงานครับผมเนาะขอบคุณนะครับท่านคุณแม่ วัชราวดีครับผมขอบคุณนะครับและทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับกำลังใจทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็นะครับเป็นหญ้าที่ เหมือนนะครับเราไม่ต้องบดครับผมเนาะนะครับก็ใช้เครื่องนะครับตัดมานะครับได้หนึ่งรถเข็นนะครับก็แบ่งกันกินนะครับคือแม่กับลูกก็มีความสุขด้วยกันครับผมขอบคุณนะครับผมนะครับแม่ๆทุกท่านเลยนะครับ ทั้งห้ามแย่งแม่ นะวันนี้ใช่แล้วนะครับผมนะครับถังนะครับก็อยู่ห่างกันเนาะนะครับก็แย่งไม่ได้แล้วครับผม <laughs> ครับผมเหตุการณ์นะครับเป็นไงบ้างเนาะครับผมปกติอยู่นะครับน้องอยู่ครับผมขอบคุณนะครับแม่ๆทุกท่านครับผม ครับขอบคุณนะครับกำลังใจจากทุกๆท่านเข้ามารับชม 24 ท่านครับ ขอบคุณกำลังใจทุกท่านกำลังใจนะครับ ที่คอมเมนต์เป็นกำลังใจครับ ที่เอ็นดู คุณยายและทั้งถังครับ ขอบคุณนะครับ ท่านคุณแม่และทุกท่านด้วยนะครับผมนะครับ ก็ขอบคุณกำลังใจทุกท่านนะครับ สะดวกนะครับผมวันนี้นะครับผลไม้นะครับก็ 30 ตะกร้าครับผมนะครับ ไม่ถึง 40 ครับนะครับ ฝากทุกท่านด้วยนะครับ เอ็นดู นะครับ ผลไม้นะครับ มื้อ เที่ยงนะครับ ของแม่คำมูลนะครับ และทั้งด้วยนะครับผมนะครับ วันนี้ก็มี 30 ชุดครับนะครับ หรือท่านคุณแม่สะดวกก็ แวะอุดหนุนได้ครับ ผมขอบคุณนะครับ ท่านคุณแม่ทุกท่านคอมเมนต์เป็นกำลังใจครับผมเนาะนะครับ จากท่านคุณแม่ วัชรวดีวัชรวลีนะครับ ก็ท่านน้องอยู่นะครับ ท่านแม่มิตรนะครับ ท่านแม่อ้อมนะครับ และทุกท่านครับนะครับ มาให้กำลังใจครับผมเนาะนะครับ ก็ดีใจ 26 ท่านรับชมอยู่ครับผมเนาะนะครับ เมื่อคืนนะครับฟ้าร้องใคร ฟ้องแม่ ครับผมเนาะนะครับ คงจะร้องนะครับ ผมธรรมดาครับผมเนาะเด็กติดแม่เนาะ <laughs> เด็กติดแม่อย่างนี้แหละนะครับน้องอยู่ครับแม่แม่ทุกท่านครับนะครับ ถ้าอะไรนะครับก็มีนะครับ ต้องให้แม่รู้นะครับ เพื่อ จะได้แม่นะครับ เป็น ตัวช่วยด้วยครับ <laughs> ครับผมขอบคุณนะครับกำลังใจทุกท่านนะครับ ผมรับชมอยู่ครับ นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ผมก็ครับนะครับ ท่านคุณแม่มิตรนะครับ ก็ปิดตลาดค้าเดี๋ยว โอนนะคะเน็ตไม่ค่อยดีเลยค้าครับ แม่สะดวกตอนไหนครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็กราบขอบคุณครับ ท่านคุณแม่มิตรนะครับ ที่ปิดตลาดนะครับ วันนี้นะครับ ขอให้คุณแม่อย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ จับสิ่งของใด ๆ ก็ให้ เป็นเงินเป็นทองเดินทางไปไหนก็ให้ปลอดภัยตลอดเส้นทางบุญพระรักษาพระคุ้มครองให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ได้อุดหนุน เอ็นดูเมตตาคุณยายก็ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับ มีผู้คนนับหน้าถือตาครับ ท่านแม่มิตรครับ ผมขอกราบขอบคุณท่านแม่มิตรมากๆครับ ผมเนาะครับ ท่านคุณแม่ วัชราวดีครับ ก็ วัชราวลีนะครับ ก็เยเยเยครับ ผมก็สาธุบุญกับแม่มิตร ค่ะครับก็ขอบคุณนะครับ ผมจากท่านน้องอยู่ครับ ผมก็ขอบคุณแทนคุณยายนะครับ และถังด้วยครับ ผมก็ท้า อนุโมทนาสาธุบุญ กับแม่มิตรนะครับ ผมก็ เนาะครับ ผมช้างน้อยยังไม่รู้ตัวว่าตลาด คลองถม <laughs> ครับมัวแต่อร่อยอยู่นะครับน้องอยู่ครับผมมัวแต่อร่อยก็เลยยังไม่รู้นะครับว่าของตัวเองนะครับได้ปิดตลาดแล้วก็กราบขอบคุณท่านคุณแม่มิตรและแม่แม่ทุกท่านครับผมอ้วนขอเสียง หน่อยค่ะครับผมเสียงไม่ออกนะครับแม่มิตรครับผมอ้วนนะครับเสียงไม่ออกเลยครับได้ หญ้าบดนะครับผมที่ตัดมานะครับก็กำลังอร่อยอยู่นะครับก็เลยเสียงเงียบเลยนะครับแม่มิตรครับผมนะครับก็สวัสดีครับพ่อสวัยนะครับยายพอคำมูลน้องคำอ้วนครับสวัสดีนะครับท่านไม่มีครับผมก็สวัสดีครับน้องยูมะนะครับ แม่มิตร คุณอ้อม คุณยาหยีนะครับท่านคุณแม่ เมย์ครับผมก็สวัสดีครับน้อง เมย์นะครับจากท่านแม่มิตรก็สวัสดีครับคุณเมย์ จากน้องอยู่ครับผมขอบคุณนะครับผมก็ไปป้อนก่อนนะครับผมนะครับตลาดคลองถมวันนี้ก็ได้ปิดแล้วนะครับผมท่านคุณแม่มิตรนะครับทั้งอุด ทั้งเมตตาและนะครับปิดให้ผมก็กราบขอบคุณท่านแม่เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับได้อุดหนุนนะครับ วันนี้นะครับเอ็นดูคุณยายและถังด้วยครับผมก็กราบขอบคุณท่านแม่เป็นอย่างสูงครับเมตตาครับผมเนาะนะครับก็จะให้ ถังก่อนนะครับผม นะครับวันนี้ก็จะเป็น แตงนึ่งครับผมแตงนึ่งนะครับผมแตงนึ่งให้คุณยายครับนะครับแตงสดนะครับให้ถังครับผมนะครับถังนะครับ2ตะกร้าครับ ถัง4ตะกร้าครับ ถัง6ตะกร้าครับ ถัง8ตะกร้าครับ ถัง10ตะกร้าครับ ครับถังได้11ก่อนนะครับผม ถังได้12ครับผม ถังได้14ครับผม ครับ15นะครับจากท่านคุณแม่มิตรนะครับให้ถังครับผม ถังวันนี้นะครับกำลังอร่อยเลยนะครับ โอ้ยังไม่รู้ตัวครับผมเดี๋ยวก่อนนะครับผม นะครับเดี๋ยวเอากล้วยนะครับมาเสริมให้แม่คำมูลและแตงนึ่งด้วยนะครับผม ครับจากท่านคุณแม่มิตรนะครับผมนะครับแม่คำมูล2ตะกร้าครับ แม่คำมูล4ตะกร้าครับ แม่คำมูลครับผมนะครับ6ตะกร้าครับ แม่คำมูลนะครับก็ จากท่านแม่มิตรนะครับเป็น8ตะกร้าครับ นะครับเป็น9ครับผม นะครับ แตงก็หมดพอดีนะครับก็เสริมกล้วยนะครับ เสริมกล้วยนะครับผมแล้วก็แถมนะครับผม ครับนะครับผมก็เป็น10นะครับผม ครับเป็น11นะครับ เป็น12ครับผม ครับเป็น13ครับ ครับเป็น15นะครับ